สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับหนุ่มนะครับหัวหน้าที่ปรึกษาการขายทีม A นะครับวันนี้เรายังคงอยู่กันที่ Ford ซาดาบี้เจริญนครนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขออนุญาตแนะนำรถลูกค้านะครับที่จะมารีวิวอยู่ด้านหลังผมนี้นะครับต้องขออนุญาตลูกค้าด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับเนื่องจาก ลูกค้าผมนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ผมทุกท่านนะครับคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากชมรถแต่งกระบะสี่ประตูสีดำแต่งเต็มๆสวยๆอย่าลืมรีมารีวิววันนี้มีโอกาสแล้วครับ คันข้างหลังผมเลยนะครับกระบะ Next Gen Ranger นะครับรุ่น XLS นะครับแต่งเต็มนะครับเดิมๆเขาเป็นรถสีดำนะครับมาพร้อมกับราคาค่าตัวที่ปรับมานะครับอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก่อนจะไปชมนะครับว่าผมแต่งรถคันนี้แต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างแล้วก็จัดชุดไหนให้ลูกค้าบ้างก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมอีกเช่นเคยนะครับ ครับผมมาชมกันเลยนะครับ สำหรับการรีวิวนะครับเจ้ากระบะ Next Gen Ranger สี่ ประตูนะครับรุ่น XLS นะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับ หก AT นะครับราคาปรับมาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็ เนื่องจากตัวรถเป็นสีดำนะครับลูกค้าอยากได้ชุดแต่งเต็มนะครับวันนี้จัดให้แล้วนะครับได้มีโอกาสมารีวิวให้กับคุณลูกค้าดูนะครับก่อนอื่นเลยครับไปดูเจ้าสเปครถเขาก่อนนะครับสเปครถของเขานะครับเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่สี่ร้อยห้านิวตันเมตรนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ หก AT นะครับ เนื่องจากลูกค้าอยากได้เป็นชุดแต่งนะครับอย่างที่เรียนแจ้งไปนะครับเนื่องจากตัวรถก็เป็นสีดำนะครับเราแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างไปชมกันเลยครับ ครับผมในส่วนของกระจังหน้านะครับลูกค้าอยากได้เป็นตัวหนังสือสีดำนะครับตัดเส้นสีแดงนะครับยังไม่พอนะครับตัดขอบตัวกระจังเป็นสีแดงด้วยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟสิวนะครับสามดวงเลยนะครับผมสีเหลืองนะครับตัวนี้นะครับกระจังหน้าใหญ่เลยนะครับ FORD นะครับแล้วก็ลูกค้า request มานะครับในส่วนของตัวกันชนด้านหน้า จัดให้เลยครับผมเป็นแบบ Hamer นะครับตัวนี้นะครับให้ห่วงลากจูงสีแดงมาด้วยนะครับตัดกับตัวหนังสือคำว่า Hamer แบรนด์ Hamer นั่นเองนะครับมาพร้อมกับ ไฟนะครับที่มาพร้อมกับทั้งเซ็ตของชุดเขานะครับก็จัดให้สวยๆเข้มๆดุๆแบบนี้เลยครับ ครับผมมาชมในส่วนของตัวซุ้มล้อกันบ้างนะครับซุ้มล้อนะครับปกติเราจะเห็นแต่ซุ้มล้อสีดำนะครับวันนี้ จัดซุ้มล้อสีแดงให้กับลูกค้าบ้างนะครับเป็นแบบหมุดนะครับหกนิ้วนะครับแล้วก็หมุดที่ ติดลงไปนะครับเป็นสีเงินนะครับตัวนี้ไม่ได้เจาะนะครับเป็นติดกับน้ำยาประสานแล้วก็ตัวกาว สาม เอ็ม นะครับไม่มีการเจาะตัวถังนะครับ ก็สวยงามแบบนี้เลยครับสีแดงนะครับก็ต้องบอกคุณลูกค้ากันครับเนื่องจากว่าจะมีการเปลี่ยนล้อนะครับแต่ว่าตัวนี้ลูกค้ายังรอเลือกล้ออยู่นะครับ ผมเอามารีวิวรับตรุษจีนให้ลูกค้าชมก่อนนะครับว่าโปรโมชั่นแบบนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมโทรสอบถามกันเข้ามานะครับ เน้นย้ำกันอีกทีนะครับในส่วนของตัวโปรโมชั่นนะครับลูกค้าที่สนใจดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่อนสูงสุด สี่สิบแปด งวดนะครับลูกค้าจะได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับหรือจะเลือกจัดเป็นชุดแต่งก็ได้นะครับผมยินดีจัดให้นะครับ ครับมาชมกันต่อนะครับสำหรับในส่วนของตัวลายสติกเกอร์นะครับลูกค้าเลือกเป็นแบบลายม้านะครับแล้วก็คำว่า Ranger นะครับเป็นสีเทานะครับตัดกับตัวรถสีดำนะครับแล้วก็ตัวนี้ยังไม่พอนะครับบันไดข้างเป็น Hamer ด้วยนะครับ อันนี้เป็นชุดแต่งที่ลูกค้าจ่ายเพิ่มนะครับถ้ายังไงอยากได้ รุ่นไหนสเปคแบบไหนก็ลองโทรมาปรึกษาผมได้นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับชุดนี้เราลูกค้าจ่ายเพิ่มนะครับเนื่องจากอยากได้เป็น Hamer ทั้งชุดนะครับก็จัดเป็นบันไดข้าง Hamer ให้ด้วยนะครับ โลโก้สวยๆแบบนี้เลยนะครับโลโก้สัญลักษณ์สไตล์ Hamer นะครับตัว H แบบนี้เลย นะครับผมมาชมในส่วนของตัวรถด้านหลังกันบ้างครับสำหรับตัวรถด้านหลังนะครับในส่วนของกระบะด้านท้ายนะครับก็เป็น roll bar ของ Hamer เช่นกันนะครับเป็นสัญลักษณ์ตัว H แบบนี้เลยนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ตัว Hamer ตัวนี้เป็นสี เทาอ่อนๆนะครับตัดกับตัวรถสีดำแล้วก็ roll bar สีดำได้เป็นอย่างดีเลยครับแล้วก็มาพร้อมกับสติกเกอร์คำว่า สี่คูณสี่ นั่นเองนะครับ ครับผมมาชมกันในส่วนของตัวฝากระบะท้ายกันบ้างนะครับตัวฝากระบะท้ายนะครับลูกค้าเลือกเป็นตัวหนังสือสีดำนะครับตัดเส้นสีแดง F O R D นะครับเป็นฝาครอบท้ายนะครับแล้วก็เว้าในส่วนของตัวโลโก้ Ford นั่นเองนะครับให้ยังเห็นโลโก้ Ford อยู่นะครับ แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอนะครับในส่วนของตัวอะคริลิกด้านหลังนะครับก็เป็นสีแดงนะครับคำว่า Ranger นั่นเองนะครับ ครับผมมาชมกันต่อในส่วนของตัวกันชนหลังกันบ้างนะครับกันชนหลังก็เป็นชุด Hamer เหมือนกันนะครับนี่ครับมีห่วงลากจูงสีดำนะครับอันนี้นะครับติดอยู่ด้านหลังแล้วก็พร้อมกับแบรนด์ Hamer นั่นเองนะครับ Hamer ทั้งคันครับลูกค้าท่านนี้ครับยังไงก็ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับได้อนุญาตให้ทำการรีวิวให้กับ เอฟ ซี แล้วก็ลูกค้าผมทุกท่านได้ชมกันนะครับวันนี้จัดชุดแต่งสวยๆให้ชมกันเลยครับ ครับผมเดี๋ยวยังไงไปชมรถรอบคันกันอีกทีนะครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวเจ้ากระบะ Next Gen Ranger นะครับรุ่น XLS นะครับสี่ประตูนะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับ หก AT นะครับราคาเขาปรับมาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็เน้นย้ำกันอีกทีในส่วนของตัวโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับลูกค้าที่สนใจดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าจะได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผ่อนนาน สี่สิบแปด งวดนะครับหรือลูกค้าที่ต้องการชุดแต่งเต็มๆแบบนี้ยังไงก็ลองโทรมาปรึกษาผมได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับที่ให้ผมได้นำรถมามีโอกาสมารีวิวให้กับ เอฟ ซี และลูกค้าผมทุกท่านนะครับแล้วก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับถ้าอันไหนที่ตอบคอมเมนต์ช้าก็ต้องขอโทษด้วยนะครับถ้าอยากได้ข้อมูลที่ฉับไวรวดเร็วก็โทรผ่านเบอร์ผมได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด แปด เจ็ด ศูนย์ สอง หนึ่ง นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ คิว อาร์ Code นะครับจะได้ข้อมูลที่ฉับไวและรวดเร็วกว่านะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าผมจะพาไปชมรถแต่งลูกค้าท่านใดสวยๆแบบไหนหรือมีโปรโมชั่นรถรุ่นใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับตรุษจีนนี้ซินเจียอยู่อีซินนี้หัวใช้นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ